สวัสดีครับพ่อบ้านเกมเพลย์ครับ มาทำ quest ต่อจาก อี พี ที่หนึ่งครับ อี พี ที่สองนะครับ ให้เรา มาดูว่าเบาะแสที่เขาทิ้งไว้ให้คราวที่แล้วคืออะไรนะครับ นี่นะครับ เรากอดกับเฟียให้เรียบร้อยนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าอยากให้เฟียอยู่กอดเราให้เบาะแสเราต้องทำ quest ควบคู่กันไปนะครับ จาก อันแรกนะครับ มือใหม่นะครับ ให้ย้อนกลับไปดูคลิป เดี๋ยวผมจะแนบให้นะครับ เขาจะให้เบาะแสเราเป็น ตาประทับดาบทมิฬนะครับ นี่อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ก่อนจะถึงแท่นยกเข้า หินยกนะครับ แท่นยกใหญ่เนี่ยนะครับ เข้าเมืองเรนเดลนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีวิ่งไปนะครับ นี่อยู่ตรงนี้เป็นดันนะครับ เป็นถ้ำนะครับ เราจะเริ่มเดินทางจากนี่ครับ ข้างหลังของปราสาทสตอมวิวนะครับ นี่จุดพรจุดนี้เรามาเปิดแล้วนะครับ ตอนผมแนะนำให้ตอน อี พี ก่อนนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็วิ่งตามเลียดตามแม่น้ำไปนี่ครับ แล้วก็มาถึงจุดพรจุดนี้นะครับ มันก็จะมีทางวิ่งขึ้นไปบนแผ่นดินให้เรานะครับ นี่วิ่งตามไปเลยนะครับ ตามที่ผมวงให้ในแผนที่นะครับ วิ่งตามไปเลยนะครับ ตามนี้ ใครที่เข้ามาดูนะครับ ฝากกดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ อ่า จะได้มีคลิปให้ดูกันนะครับ ผมขออนุญาตวาร์ปมาที่นี่เลยนะครับ ที่ถ้ำเลยที่ดันเลยนะครับ ด้านหน้าปากทางถ้ำก็จะมีอัศวินหัวขาดนะครับ ยืนเฝ้าอยู่ให้เราจัดการเขาซะ นะครับ ถ้าใครหลบได้แบบไม่สู้ก็ได้นะครับ แต่ว่าแนะนำให้จัดการก็ดีนะครับ อพอจัดการเสร็จแล้วก็เปิดพรให้เรียบร้อยนะครับ เข้าไปในถ้ำเปิดพรให้เรียบร้อย นะครับ เข้าไปในถ้ำเปิดพรเปิดอะไรจัดการให้เรียบร้อยนะครับ จะได้มาวันหลังมาเคลียร์บอสใหญ่ก็จะได้ วาร์ปมาที่พรเลยนะครับ อันนี้เราจะมาทำ quest นะครับ เพราะฉะนั้นบอสใหญ่เราจะไม่ได้ยุ่งนะครับ ผมจะไม่ได้เคลียร์ให้ดูนะครับ ที่นี่โครง กระดูกนะครับ ถ้าเราตีจนตายแล้วเนี่ยนะครับ เราต้องตีซ้ำอีกทีนึงไม่งั้นเขาไม่ตายจะลุกขึ้นมาฟันเราอีกนะครับ นี่นี่เป็นห้องบอสใหญ่นะครับ ต้องไป ปลดคันโยกก่อนถึงเปิดได้นะครับ แต่เราจะไม่ทำนะครับ ตรงนี้ ให้วิ่งเข้าตามผมมา อันนี้เป็นห้องเมื่อกี้ซ้ายมือนะครับ เป็นห้องที่ต้องใช้กุญแจหิน เข้าไปเอาของนะครับ มาถึงตรงนี้ครับ จะมีมีด ลงมาเนี่ยให้ไปมีดใบที่สองมีดใหญ่นะครับ ให้ปีนขึ้นไปบนใบมีดนะครับ แล้วก็กระโดดอย่างนี้นะครับ เข้ามาตรงนี้ นะครับ พยายามหลบมอนให้ทันนะครับ เข้ามาถึงตรงนี้ไปให้สุดนะครับ อันนี้เป็น quest นะครับ quest เอ็น พี ซี ที่เราจะมาเอาตาประทับ ดาบทมิฬนะครับ เราไม่ได้มาตีบอสใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ได้ไป เปิดประตูห้องบอสใหญ่นะครับ นี่ครับ ถ้าใครอยากจะไปเปิดประตูห้องบอสใหญ่ให้ลงตรงนี้เนี่ยมีทางลงมีบันไดลงตรงนี้นะครับ ให้ลงไปมันจะมี คันโยกให้เราเปิดอยู่นะครับ ให้หาเอานะครับ แต่เราจะไปตรงนี้นะครับ เหมือนจะไปไม่ได้นะครับ แต่เป็นกำแพงหลอกนะครับ ให้ฟันนี่ครับ เราจะมาทำบอสรองตัวนี้ นะครับ บอส quest ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ไวนะครับ แนะนำให้หา มีดที่ฟันเร็วนะครับ นี่ครับเขาจะไวมากนะครับ พยายามหลบให้ได้ พยายามทำ damage ให้ได้นะครับ เพราะว่า จะได้ไม่เสียเวลานี่ครับ นี่ เรียบร้อย เราจะได้ talisman หรือว่าเครื่องรางนะครับ มาหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็ได้ตาประทับดาบทมิฬหนึ่งอันนะครับ เอาไปให้โลเจียนะครับ อันนี้ที่โต๊ะกลมนะครับ อพอเราได้ของเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ วาร์ปกลับไปที่โต๊ะกลมนะครับ พอกลับไปที่โต๊ะกลมเสร็จก็วิ่งไปหาโลเจียที่อยู่ตรงนี้ตรงที่เดิมนะครับ เนี่ยเรามาคุยกับเขาเสร็จนะครับ เขาจะบอกว่าขอดูตาประทับหน่อยนะครับ เขาขอเวลาดูสักพักนะครับ ถ้าเกิดใครอยากดูเนื้อเรื่องมากกว่านี้นะครับ ให้แนะนำให้อ่านเนาะผมไม่อยาก spoil นะครับ พอ อให้ ตาประทับไปแล้วนะครับ ให้มาที่โต๊ะกลมนะครับ ให้ทำการรีหนึ่งรอบนะครับ คือรีเกมหนึ่งรอบ ก็คือกดเข้าไปเหมือนเรากดวาร์ปแล้วครับ แล้วกลับมาคุยกับโลเจียเขาจะคืนตาประทับให้เรานะครับ คืนตาประทับให้เราเรียบร้อยนะครับ อ่านี่นะครับ
It is the familial home of the
ก็คุยตาม dialogue ไปเรื่อยๆนะครับ เสร็จแล้วก็วิ่งไปหา เอ็น พี ซี อีกตัวครับ ไปหาอ่าเนเฟลีนะครับ ก็ ไปคุยนะครับ นี่คุยให้เรียบร้อยนะครับ พอคุยกับเนเฟลีเรียบร้อยนะครับ ให้ไปทำ quest ของเนเฟลีต่อนะครับ ส่วนโลเจียให้พักไว้ก่อนนะครับ ไปที่หมู่บ้านสีเงินนะครับ นี่ที่อยู่ประมาณตรงนี้นะครับ วิ่งเลียบตามแม่น้ำมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ วิ่งมานะครับ เดี๋ยววิ่งให้ดูนะครับ ผมวาร์ปลงตรงจุดที่ผมเปิดพรไว้แล้วนะครับ ให้วิ่งมานะครับ วิ่งไปตามที่ผม mark ใน map เลยนะครับ วิ่งไปหมู่บ้านสีเงินนะครับ พอเราวิ่งมาถึงก่อนจะเข้าหมู่บ้านนะครับ เราจะเห็นว่ามีคนนั่งอยู่ข้างหน้านะครับ คือเนเฟลีนะครับ นี่เขานั่งรอเราอยู่นะครับ ให้เราคุยจนจบ dialogue นะครับ นี่คุยคุยจริงๆจะยาวกว่านี้ผมตัดให้นะครับ ก็คือพอเสร็จแล้ววิ่งไปที่พรจะมีพรให้เราเปิดนะครับ ในหมู่บ้านสีเงินเนี่ยนะครับ อ่า พอเปิดพรเสร็จก็ ทำตาม quest ครับ ขึ้นไป ตามทางนะครับ เจอมงเจอมอนเจอ ศัตรูก็จัดการให้เรียบร้อยนะครับ อ้าวเรียบร้อยนะครับ จริงๆเราต้องวิ่งเลี้ยวซ้ายข้ามสะพานไปแต่ว่าผมแถมให้นะครับ ให้วิ่งขึ้นมาตรงนี้นะครับ จะมีโอ่งอยู่ใบหนึ่งนะครับ ให้ตีนะครับ ตีโอ่งใบนี้นะครับ มันเป็น quest เหมือนกันนะครับ อันนี้นะครับ ตีแล้วคุย dialogue กับเขาให้จบนะครับ เขาจะให้ของเรามานะครับ
Wait then. Well, I finished. The cursed I beg you. You must keep it.
เขาจะให้หินเรามาครึ่งซีกนะครับ อ่า อันนี้เอาไว้ใช้ประโยชน์ในอนาคต เดี๋ยวตามดูคลิปผม ผมจะบอกว่าเอาไปทำอะไรนะครับ อีกครึ่งหนึ่งหาได้จากไหนนะครับ ไปต่อครับ วิ่งกลับมาตรงที่ผมให้เลี้ยวขวาเมื่อกี้ ถ้าวิ่งย้อน เอ่อ ให้ เมื่อกี้จะเลี้ยวซ้ายนะครับ ให้วิ่งย้อนแล้วเลี้ยวขวานะครับ ข้ามสะพานนะครับ นี่ เก็บซะนะครับ อันนี้ถ้าไม่มี ยิงไกลก็จะลำบากหน่อยนะครับ เพราะว่าเขาจะยิงแรงเหมือนกันนะครับ พอมาถึงตรงนี้เราจะเห็นบอสครับ บอสอยู่ด้านล่างนะครับ ให้เรามาจัดการบอสตัวนี้นะครับ เราสามารถ summon เนเฟลีมาได้นะครับ มาช่วยเราตีบอสได้นะครับ summon ได้ตรงจุดนี้นะครับ เรียกเข้ามาช่วยเราได้นะครับ แล้วเราก็เรียก summon เราด้วยนะครับ เพื่อให้เบาแรงขึ้นนะครับ จริงๆบอสตัวนี้ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่า ก็คือทำให้มันครบเซตเรากันเหนียวครับ กันพลาดนะครับ แล้วก็ จัดการบอสซะนะครับ ให้เรียบร้อย อ่า เอ็น พี ซี ตัวที่โอ่งเมื่อกี้นะครับ มันจะมีอยู่อย่างหนึ่งก็คือถ้าเรากลับไปที่โต๊ะกลมเนี่ยนะครับ มันจะมีตัวแดงโผล่มาทำร้ายเรานะครับ ให้ระวังนะครับ ใครที่ ทำตาม quest ที่ผมแนะนำเมื่อกี้นะครับ ตอน warp กลับไป ให้หยุดก่อนนะครับ ให้ให้สู้กับเขาก่อน อย่าปล่อยตัวละครทิ้งไว้นะครับ อ่ะ ผมเตือนก่อนนะครับ อันนี้ เรียบร้อยนะครับ เราเสร็จเราฆ่าบอสเสร็จเราก็จะได้เครื่องรางมาอีกหนึ่งชิ้นนะครับ วาร์ปกลับไปที่โต๊ะกลมนะครับ เนื่องจากเราไปตีโอ่งหรือเราไปทำ quest โอ่งเมื่อกี้นะครับ มันก็จะมีตัวแดงโผล่ออกมาทำร้ายเรานะครับ ก็คือมาสู้กับเรา เราก็จัดการซะ นะครับ ไม่งั้น เราก็จะตายนะครับ เราจัดการซะสู้จนผ่านครับ ถึงเราแพ้เรากลับมาอีกทีมันก็จะออกมาให้เราสู้จนชนะครับ อ่า โอเค เรียบร้อยนะครับ ถามว่า ไปคุยแบบเมื่อกี้นะครับ ไปตีโอ่งไปคุย dialogue กับเขาเนี่ยเราได้อะไรนะครับ เรานอกจากเราได้สู้แล้วเนี่ยเราจะได้ของด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเก็บ นะครับ อ่าได้ของละหนึ่งชิ้นนะครับ ทีนี้เรา วิ่งไปดูของครับ ผมจะพาไปดูของหน้า ห้องคัมภีร์ของกีเดียนนะครับ นี่วิ่งไปนะครับ อ่านี่ครับ ปกติจะมีผู้ชายยืนใส่ชุดดำอยู่ใช่ไหมครับ ใส่ชุดแบบชุดกะโหลกแบบเนี้ยนะครับ นี่ครับ เราจะได้ชุดเขาตรงนี้นะครับ พอเสร็จเก็บของเสร็จให้วิ่งไปคุยกับเนฟิลีครับ เขาจะย้ายเขาจะไม่ยืนที่เดิมแล้วนะครับ เขาจะย้ายลงมานั่งด้านล่างฝั่งตีดาบนะครับ ฝั่งนี้อีกห้องหนึ่งตรงนี้ ให้เราคุยกับเขาให้เรียบร้อยนะครับ อ่า คุยกับเขาให้เรียบร้อย ผมจะทำไวหน่อยนะครับ เพราะว่าคลิปมันยาวนะครับ คุยเสร็จแล้วก็กลับมาคุยในห้องคัมภีร์ตรงนี้ กับกีเดียนนะครับ ตรงนี้คุยจะมี dialogue ของ เนเฟลีโผล่ขึ้นมานะครับ ให้คุยให้เสร็จ อ่า แล้วก็กลับมาคุยกับเนเฟลีอีกทีนะครับ คุยไปคุยมานะครับ วนไปวนมาอยู่อย่างนี้นะครับ บางทีต้องเอา item เอาของมาให้เขาด้วยนะครับ อันนี้ผมผมจะทำแบบว่าบอกแค่เป็นไกด์นะครับ จะไม่ได้ ลงละเอียดลึกนะครับ โอเคครับ พอเรียบร้อยแล้วก็มาที่ ปราสาทคาเรียด้านบนนะครับ วิธีมาก็ ถ้าง่ายๆก็จากหมู่บ้านสีเงินเมื่อกี้ก็ได้นะครับ วิ่งมาเลยนะครับ วิ่งตามถนนขึ้นทางเหนือมาเลยนะครับ วิ่งตามทางขึ้นมาอย่าลืม แวะเปิดพรตรงจุดหอระฆังด้วยนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาทำ quest ตรงนี้นะครับ อันนี้ผมจะเริ่มจากจุดตรงนี้นะครับ จากจุดตรงนี้จะได้ เปิดพรตรง ยักษ์ตีดาบด้วยนะครับ อย่าลืมแผนที่นะครับ ตรงนี้เป็นจุดเก็บแผนที่นะครับ เปิดแผนที่ตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวผมเปิดพรเสร็จจะรู้ว่าตรงไหนนะครับเดี๋ยววิ่งมาตรงนี้ พอเราเล่นเกมมาตรงนี้นะครับ มาถึงจุดแผนที่ตรงแบบนี้เราจะเห็นว่ามันไปไม่ได้เห็นไหมครับ จริงๆมันไปได้นะครับ ให้เอามีดฟันนะครับ จะทะลุมานะครับ ทะลุมาเสร็จจะเห็นพรครับ ให้เรามาเปิดพรตรงนี้ นะครับ เปิดพรจุดนี้ นะครับ พรจุดนี้ก็คือตรงนี้นี่เองนะครับ ก่อนจะเข้าปราสาท คาเลียนะครับ แล้วเรามาคุยกับ ยักษ์ตีดาบตรงนี้นะครับ
Well, I presume. Oh, I am an old crow here, I perhaps.
คุยกับเขาเขาจะมี หินตีบวก สีขาวขายด้วยนะครับ แล้วเราวิ่งไประวังนะครับจะมีสายฟ้าตกลงมาจากบนฟ้านะครับก่อนจะเข้าปราสาท นะครับ ค่อนข้างแรงเหมือนกันนะครับตรงนี้ให้ระวังด้วยนะครับ ก่อนจะเข้าปราสาทมีพรให้เปิดนะครับผมพอเปิดพรให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ นี่ตรงจุดนี้นะครับผมพยายามให้ดูชัดๆนะครับ อ่าพอถึงปราสาทคาเรียก็วิ่งไปตีบอสได้เลยนะครับวิ่งไปตีบอสประจำปราสาทเขาได้เลยนะครับ จุดประสงค์ที่เราจะมาตรงนี้มันเป็นทางผ่านนะครับเพราะว่าเราจะต้องผ่านออกไป หอนะครับหอของเลนนี่ด้านหลังนะครับ ผมบอกให้เข้าใจนะครับบางคน อาจจะรู้แล้วนะครับสำหรับมือใหม่นะครับถ้าผมอธิบายผิดยังไงหรือว่าไม่ถูกต้องยังไงช่วยคอมเมนต์ไว้ก็ดีนะครับนี่ระวังตรงนี้แรงครับเนี่ยตรงนี้ เขาจะล็อกเราอยู่แล้วก็มาตีให้เราเสีย damage นะครับ นี่มาตรงนี้ครับ เจอพรอีกแล้วนะครับเปิดพรให้เรียบร้อยนะครับ พอเปิดพรเสร็จแล้ววิ่งตามผมเลยนะครับนี่ตรงนี้นะครับที่เรามาเอาดาบ เทพกันตรงนี้นะครับถ้าเกิดเป็นคนที่เล่นเกมนี้มาก่อนจะรู้ว่าดาบอยู่ตรงไหนนะครับ วิ่งมาเลยนะครับผมทำไว้แล้วเดี๋ยวผมจะแนบให้นะครับว่าวิ่งไปเก็บดาบยังไงตรงไหนนะครับเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ให้ในนี้นะครับลิงก์ตัว ไอ ด้านบนกับเป็นภาพให้นะครับจะได้รู้ว่าคลิปไหน นะครับ วิ่งไปเลยนะครับ วิ่งตรงไปขึ้นลิฟต์ไปครับ ขึ้นด้านบนจะมีพรให้เราเปิดนะครับ นี่มาเปิดพรตรงนี้นะครับ เปิดพรตรงนี้อย่าลืมลงไปเก็บ Golden Seed นะครับด้านล่างต้นต้นไม้ทองข้างล่างนะครับ แล้วก็เคลียร์มอนให้หมด กันเขาวิ่งตามไปกัดเรานะครับ พวกนี้จะเคลียร์ไม่ค่อยยากนะครับเพราะว่า คนที่วิ่งมาถึงตรงนี้น่าจะมีเลเวลพอตัวแล้วนะครับ นี่เก็บให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จัดการ เจ้าหมานี่ซะนะครับ โอเค ไปต่อนะครับ วิ่งต่อไปก่อนนะครับ วิ่งไปเลย นี่ครับ บาง บางตัวเขาจะ drop ของดีให้เราเหมือนกันนะครับ ให้ดูดีๆนะครับ มีหินมีดาบด้วยเมื่อกี้นะครับ นี่ครับ ถึงแล้วบอสประจำปราสาทนะครับ พยายาม summon มาช่วยครับ เราจะได้เบาแรงเรานะครับ อ่า โอเค เรียบร้อยนะครับ พอเราฆ่าเสร็จเรียบร้อยก็เปิดพรให้เรียบร้อยนะครับผม โอเคครับ ในปราสาทคาเรียก็เคลียร์บอสเรียบร้อยนะครับ ส่วนใครจะวิ่งเก็บของหรือเก็บบอสตัวเล็กๆก็ได้นะครับ ของก็เยอะพอสมควรเหมือนกัน ต่อไปเรามาที่หอคอยเรนนี่ด้านหลังนะครับ มีอยู่ด้วยกันสามอันนะครับ แต่ว่า เราจะไปหอคอยของเรนนี่นะครับ อันกลางอันที่ผม mark ไว้นะครับ นี่คือตรงนี้นะครับ หอคอยเรนนี่อันนี้นะครับ เป็นเบาะแสที่โลเจียให้เรามาเมื่อกี้นะครับ ให้เราวิ่งออกไปทาง ขวานะครับ จะเจอมังกร แนะนำอย่าเพิ่งสู้นะครับ หรือว่า จะสู้ก็ได้ตามแต่นะครับ แต่ว่าถ้าไม่สู้ก็จะประหยัดเวลานะครับ วิ่งไปนะครับ วิ่งไปถึง หอคอยเรนนี่ให้ขึ้นไปด้านบนนะครับ วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ขึ้นไปนะครับ เจอพรให้เปิดพรนะครับ ให้เปิดพร เปิดพรก็ขึ้นไปอีกนะครับ ก็ขึ้นลิฟต์ไปอีกนะครับ ขึ้นไปด้านบนสุดของหอคอยเรนนี่นะครับ อันนี้ อ่าเราก็เจอเรนนี่ครับ คุยกับเรนนี่ให้เรียบร้อยนะครับ ว่าเรามาหาอะไรนะครับ เรนนี่ก็จะบอกประมาณว่าที่นี่ไม่มีของที่หาตามหานะครับ เราก็กลับไปโต๊ะกลมนะครับ กลับมาคุยกับโลเจียอีกทีนะครับ พอคุยกับโลเจียอีกทีนึงนะครับ เขาก็จะบอกประมาณว่าให้เรากลับไปเป็น อัศวินรับใช้ของเรนนี่ประมาณนี้นะครับ ให้เรากลับไปคุยกับเรนนี่ นะครับ คุยกับเรนนี่ให้เรียบร้อยนะครับ พอ จบ dialogue จริงๆมันยาวกว่านี้นะครับ ผมพยายามตัดให้สั้นๆ เขาก็จะบอกว่าถ้าอย่างนั้นให้ไปคุยกับ ผู้รับใช้อีกสามคนของเราอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็มาคุยกับผู้รับใช้ของเรนนี่อีกสาม เอ็น พี ซี อีกสาม สามคนของเขาเนี่ยนะครับ โดยที่วิ่งลงไปข้างล่างเรื่อยๆนะครับ ก็จะเจอทีละตัวนะครับ ให้ครบสามตัวไป
Situated in the Eternal City.
นะครับ
Wanted to go below. See if
อันนี้ผมพยายามอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะครับ แต่จริงๆเนื้อเรื่องมันจะ มันจะฟังน่าฟังกว่านี้นะครับ นี่เราคุยจนมาถึงข้างล่างแล้วนะครับ คือตัวสุดท้ายนะครับ คือเซลูวิสนะครับ เดี๋ยวเราจะได้มาคุยกับเขาต่อในในที่หอคอยเขานะครับ อ่ะแล้วเราย้อนกลับมาคุยกับเรนนี่อีกทีนะครับ พอคุยเสร็จก็ให้กลับไปที่โต๊ะกลมไปคุยกับโลเจียนะครับ อ่าโลเจียเขา พอคุยกับโลเจียเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เราลองไปโหลดที่โต๊ะกลมนะครับ ให้โหลดทีนึงนะครับ ก็จะปรากฏว่าโลเจียได้จากเราไปแล้วนะครับ เขาจะให้กระดิ่งกับชุดเขาแล้วก็ เป็นจดหมาย อันนี้จดหมายนี้เป็นจดหมายที่ใครทำ quest ของดีนะครับ ก็ก็จะได้จดหมายฉบับนี้นะครับ ใครอยากรู้ quest ดีเป็นยังไงให้ไปดูอันแรกนะครับ ผมแนะนำไปละ ให้เราย้อนนะครับ ย้อนกลับไปที่ หอคอยของเรนนี่อีกทีนะครับ ให้ไปทำ quest ต่อนะครับ ตอนนี้เราจะไปหา เซลูวิสนะครับ ที่หอคอยข้างๆนะครับ ไปหาเซลูวิส ก็คือไปทำ quest ต่อนั่นแหละนะครับ quest ของโลเจียเมื่อกี้คือจบไปแล้วนะครับ คือเขาเสียไปแล้วนะครับ จบไปแล้ว นะครับ วิ่งไปนะครับ คือผมจะอธิบายประมาณพอเข้าใจนะครับ แต่ว่าเนื้อเรื่องจริงๆจะลึกกว่านี้นะครับ ให้ไปลองอ่านดูนะครับ อันนี้พอมาถึงนะครับ เซลูวิสเขาจะให้ item เรานะครับ เป็นยานะครับ เพื่อจะเอาไปให้เนเฟลีนะครับ เอาไปให้เนเฟลี แต่ว่ามันจะมีทางเลือกนะครับ ให้เรากลับไปที่โต๊ะกลมนะครับ มันจะมีทางเลือกก็คือว่า ถ้าเราอยากทำ quest ของเนเฟลีต่อเนี่ยนะครับ เราอย่าเอายาพิษไปให้นะครับ เราอย่าเอายาที่ ที่ เซลูวิสให้เนี่ย เอาไปให้กับเนเฟลีนะครับ ให้เอามาให้กับ นี่ครับคีเดียนนะครับ ตัวนี้นะครับ เอามาให้เขานะครับ พอให้เสร็จก็กลับไปคุยกับเซลูวิสนะครับ กลับไปคุยเรียบร้อยนะครับ จริงๆอ่ะ ถ้าเกิดเราเอายาไปให้กับเนเฟลีนะครับ เขาก็จะมาหา เซลูวิสแต่ว่าเราไม่ได้ไปให้นะครับ พอเราทำเสร็จเรามาคุยเสร็จนะครับ ให้เราลงมาตรงนี้นะครับ ตรงแท่นระฆังตรงนี้นะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ให้ลงมาทำ quest ตรงนี้นะครับ ทำ quest ของเนเฟลีนะครับ ให้เรามาดูตรงนี้นะครับ จะมีหีบอยู่เห็นไหมครับ จะมีหีบอยู่ตรงจุดเดียวนั่นแหละนะครับ ข้างๆพรเนี่ยที่เราเปิดเนี่ยนะครับ ผมจะไปไวหน่อยเนาะเพราะคลิปมันจะยาวครับ อ่าเพราะว่าอธิบายแค่นี้ผมหวังว่าก็น่าจะเข้าใจแล้วนะครับ พอเราเปิด ขึ้นมาเราจะได้กุญแจครับ กุญแจไปเปิดแท่นวาร์ปนะครับ เปิดแท่นวาร์ปไปไหนเดี๋ยวไปดูอีกทีนะครับ ให้เราวิ่งลงไปด้านล่างนะครับ มันจะมีอยู่สามแท่นนะครับ ให้เปิดให้ถูกนะครับ เปิดให้ถูก ถ้าคนที่เขาเล่นเกมนี้อยู่แล้วจะเข้าใจนะครับ อันนี้ผมรบกวนจะอธิบายให้มือใหม่กับคนที่ไม่รู้ฟังเนาะ นะครับ ถ้าไม่เข้าใจยังไงก็คอมเมนต์ไว้นะครับ หรือผมอธิบายผิดก็ให้คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ อ่า เราใช้กุญแจดอกเมื่อกี้นะครับ ที่เราเปิดจากหีบเมื่อกี้นะครับ เปิด ก็แท่นวาร์ปก็จะโผล่ออกมาแบบนี้ เราก็กดเข้าไปเลยนะครับ แท่นวาร์ปนี้นะครับ อ่า จะใช้ได้กับสองอีกอีกอันนึงนะครับเขาเรียกว่าเป็นอีเวนต์อีกอันนึงที่อีเวนต์ไปตีไข่นะครับ ก็จะใช้แท่นวาร์ปอันนี้เหมือนกัน พอเราวาร์ปมาเราก็จะมาถึงจุดเริ่มต้นของเกมเห็นไหมครับ มันจะย้อนมาตรงนี้นะครับวาร์ปมาตรงนี้ ที่เรามาตีร้อยกิ่งตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ ถ้าใครวาร์ปมาแล้วไม่ได้ตีมันก็จะโผล่มาตีกับเรานะครับ แต่ผมตีไปแล้วนะครับ กลับมาตีไปแล้ว เราวิ่งกลับไปที่จุดเริ่มต้นเลยนะครับ วิ่งกลับขึ้นย้อนขึ้นไปเลยนะครับ นี่วิ่งกลับขึ้นไปที่จุดเริ่มต้น แต่เราไม่ได้เข้าประตูใหญ่นะครับ เราจะไปเข้าประตูขวามือตรงนี้ นะครับ เพื่อไปเอา item เอาไปให้กับ เนเฟลีนะครับ นี่เรากำลังทำ quest ของเนเฟลีอยู่นะครับ นี่เราเก็บ item ตรงนี้ นะครับ item ตรงนี้ พอเก็บเรียบร้อยเสร็จปุ๊บนะครับ ให้ย้อนมาตรงนี้ นะครับ หน่อยนึงอย่าเพิ่งกลับนะครับนี่จะมีหีบอยู่นะครับ ในนี้จะมี summon ให้เราเก็บหนึ่งตัวนะครับ เป็นนกเหยี่ยวนะครับ หรือเปล่า ไปต่อครับ กลับมาคุยครับ พอเสร็จเรียบร้อยก็วาร์ปกลับมาที่โต๊ะกลม กลับมาคุยกับเนเฟลีนะครับ ไวหน่อยนะครับ คุยเสร็จนะครับ คุยเสร็จก็คือตรงนี้นะครับ ห้องยายแม่มดเนี่ยนะครับ จะเปิดก็ต่อเมื่อ เรามี มหารูนนะครับสองชิ้นขึ้นไปนะครับ quest ต่อไปเนี่ยนะครับ เงื่อนไขก็คือต้องมี มหารูนสองชิ้นนะครับ ก็คือฆ่าบอสสองตัวแหละเรื่องเรื่องนะครับ ให้มาเนี่ยเมืองหลวงเรนเดียวนะครับ ตรงนี้นะครับ โดยวิธีมามีมีอยู่สองแบบก็คือหา หินซีกเนี่ยนะครับมาหาเหรียญซีกเนี่ยนะครับ จาก quest คราวที่แล้วของ อที่ผมพาไปทำนะครับ ความที่แล้วของเคนเนตนะครับหนึ่งซีก อีกอันนึงนะครับ อันแรกอยู่ป้อมไฮนะครับ อีกอันนึงอยู่ป้อมข้างบนตรงนี้ นี่นะครับ ผมมาให้แล้วขึ้นมานะครับ ขึ้นมาเอาตรงนี้ จะได้อีกซีกหนึ่งนะครับ เพื่อไปยก แท่นยกใหญ่นะครับ เพื่อที่จะข้ามเข้าไปใน เมืองหลวงเรนเดลนั่นเองนะครับ อ่าพอดีตัดคลิปเร็วหน่อยนะครับบางทีอาจจะคุยไม่ทันนะครับ อีกอีกวิธีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้ก็คือไป ฆ่า มังกรนะครับมังกรตรงด้านบนนะครับก่อนขึ้นแท่นยกเหมือนกันนะครับ นี่ครับ พอเราได้ซีกหนึ่งแล้วอันนี้ครบแล้วนะครับถ้าใครจะไปเปิดแท่นยกก็ไปเลยแต่ว่า ถ้าไม่เปิดแท่นยกนี่ครับก็มาฆ่ามังกรไฟตัวนี้นะครับ อยู่ตรงจุดที่ผม mark ใน map เมื่อกี้นะครับตรงนี้ก็ไปได้เหมือนกันนะครับทางนี้ก็ไปได้เหมือนกันขึ้นไปได้เหมือนกัน นะครับแต่ถ้าจะให้ง่ายผมว่า หาหินสองซีกเมื่อกี้นะครับหาหาหินสองซีก ให้ครบนะครับแล้วไปเปิดแท่นยกจะง่ายกว่านะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ดีอย่างหนึ่งจะได้ item นะครับได้ปลด achievement ด้วยนะครับ พอเรียบร้อยนะครับ ก่อนเข้าเมืองเรนเดลก็จะมีม้าให้เราตีอันนี้ไม่ขอ ให้ดูเนาะก็มีคงต้องไปเล่นกันเองนะครับ พอเข้าเมืองแล้วนะครับพยายามหาบอสให้เจอนะครับนี่ฆ่าบอสตัวนี้ให้เรียบร้อยนะครับผมจะไปเร็วหน่อยนะครับเพราะว่า น่าจะเข้าใจแล้วนะครับ พยายามฆ่าบอส ในเมืองเรนเดลให้เรียบร้อยนะครับ อพอฆ่าเสร็จเราก็จะได้มาหา rune ใช่ไหมครับเนี่ยคือเสร็จสิ้นแล้ว พอเสร็จแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว ให้เรา warp กลับไปที่ Stormveil ครับไปตรงจุดที่เราฆ่า คอดดิกนะครับตรงจุดนี้นะครับ ถ้าเรา warp มาเรายังเห็น คอสต็อกนะครับ กระทืบศพอยู่เนี่ยแสดงว่ายังไม่ถูกต้องนะครับให้โหลด map ทีนึงนะครับแล้วเข้ามาใหม่เขาจะหายไปนะครับ เราต้องทำอะไรผิดสักอย่างหนึ่งนะครับพอเข้ามาถึงก็จะถึงท้าย quest แล้วนะครับเราก็จะเจอ เอ็น พี ซี สามตัวมายืนอยู่ตรงนี้ นะครับยืนอยู่โต๊ะตรงนี้
Some call though I have now I cannot express.
อ่าเราคุยกับเขานะครับเนฟิลีจะให้หินตีบวกสิบลงมานะครับ
Fell I will remit your
อันนี้เป็นหินแดงนะตีบวกยี่สิบห้านะครับ หินดราก้อนแดงนะครับอันนี้ เราก็คุยกับอ่า เคนเนตให้เรียบร้อยนะครับก็จบ quest ของเขาละสองคนละนะครับ แล้วก็มาคุยอันนี้เขาจะ เอ็น พี ซี ตัวนี้เขาจะให้ เป็นร้านนะครับเปิดร้านให้เราซื้อ ก็จะมีหินตีบวกขายเราเหมือนกันนะครับหรือมีของแล้วแต่จะซื้อนะครับจะซื้อ ตีนไก่จะซื้อนิ้วซื้ออะไรก็แล้วแต่เรานะครับเขาจะเปิดร้านค้าให้เรานะครับ อ่า นี่ก็คือจบ quest ของ เอ็น พี ซี ที่เล่นมาทั้งหมดแล้วนะครับ ผมอาจจะอธิบายไม่ค่อยละเอียดนะครับ อาจจะไม่ค่อยเน้นเนื้อเรื่องเท่าไหร่ แต่ว่าอยากให้รู้ภาพรวมว่ามันเล่นอย่างนี้นะครับ มัน quest แต่ละตัวมันมาแบบนี้นะครับ ถ้าผิดพลาดตรงไหนนะครับ ไม่ถูกใจตรงไหนคอมเมนต์ไว้ เดี๋ยวผมจะแก้ไขปรับปรุงนะครับ แต่ถ้า quest ผมทำให้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ วันนี้พ่อบ้านเกมเพลไปแล้ว ขอบคุณที่รับชมนะครับผม สวัสดีครับ